ปริศนารักจักรวาลต้องห้าม เมื่อความจริงซ่อนอยู่ใต้ชั้นเล่ห์กลการสืบสวนของเทพเลือดผสม และหญิงสาวจากโลกอนาคตจึงเริ่มต้นขึ้น
ในยุคที่ราชสำนักแคว้นหลงกำลังสั่นคลอนฮ่องเต้ผู้สูงวัยเริ่มประชวรหนักแต่ยังไม่ได้แต่งตั้งองค์รัชทายาทส่งผลให้เหล่าองค์ชายต่างแย่งชิงอำนาจกันอย่างลับๆหลงซือหลาน องค์ชายรอง ผู้ไร้ซึ่งขุนนางหนุนหลังเพราะมารดาซึ่งเคยเป็นสนมเอกที่ฮ่องเต้รักมากที่สุดเสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาในคืนที่เขาลืมตาดูโลก แต่ความลับที่ไม่มีใครรู้คือ แท้ที่จริงแล้วนางคือเทพีแห่งปัญญาที่ถูกลงโทษจากสวรรค์จึงจำใจต้องทิ้งเขาไว้เพียงลำพังบนโลกใบนี้ องค์ชายหลงซือหลานแม้ไร้ญาติมิตรผู้สนับสนุนแต่กลับเป็นบุรุษที่เฉลียวฉลาดเยือกเย็นและวางแผนได้อย่างล้ำลึกเขาไม่เคยเดินเกมด้วยกำลังแต่ใช้สมองในทุกย่างก้าวแต่ทว่าเมื่อภัยลึกลับเริ่มก่อตัวมีการลอบวางยาฮ่องเต้การตายปริศนาของขันทีและร่องรอยของศาสตร์ต้องห้ามโผล่ขึ้นในวังเขาจึงรู้ว่าศัตรูอาจไม่ใช่แค่องค์ชายคนอื่นแต่คืออำนาจบางอย่างที่แฝงอยู่ในเงามืดจนกระทั่งลินซีอิ๋วหญิงสาวจากยุคปัจจุบันเจ้าหน้าที่หน่วยสืบสวนพิเศษถูกดึงเข้าสู่มิตินี้ด้วยเหตุบังเอิญจากพรที่เธอไม่ตั้งใจรับและกลายเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวพันลึกซึ้งกับชะตาขององค์ชายเลือดผสมเทพเจ้าผู้นี้ไปอย่างงวยงง เธอเป็นคนเฉลียวฉลาดมีวิธีคิดแบบโลกยุคใหม่พูดจาทะลุทะลวงแบบไม่เกรงใจชนชั้นแต่กลับเข้ากันได้ดีกับองค์ชายรองอย่างดีเกินคาดจากคู่กัดกลายเป็นคู่คิดจากคู่หูกลายเป็นคู่ใจและเบื้องหลังคดีทั้งหมดกำลังจะนำไปสู่ปมใหญ่ในอดีตที่เชื่อมโยงถึงความจริงของการกำเนิดหลงซือหลานและการเลือกของมารดาเขาที่อาจเปลี่ยนทุกอย่างได้ไปทั้งแผ่นดิน
ตอนที่ 3 ใครคือผู้ชักใยในวัง
ยามค่ำในตำหนักเงียบสงบแสงจันทร์ขาวนวลส่องลอดผ่านบานหน้าต่างสะท้อนลงบนโต๊ะไม้สักเงาวับเอกสารปึกหนาวางกระจัดกระจายพร้อมรอยปากกาจิ้มเบาๆตรงชื่อผู้ต้องสงสัยหลายคนหลงซือหลานยืนสงบนิ่งหลังฉากม่านเงาสะท้อนจากกระดาษทำให้ดวงตาเขาคมยิ่งกว่ามีดทุกตัวอักษรบนรายงานไม่ใช่แค่ข้อมูลแต่มันคือลำดับเหตุการณ์เกมในวังที่กำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆบัณฑิตลีเขาพึมพำเจ้าคือมือแต่ไม่ใช่ผู้บงการเขาวางม้วนกระดาษลงอย่างแผ่วเบาราวกับกลัวความคิดตัวเองจะดังเกินไป อีกฝั่งของห้องบนเบาะผ้านุ่มหลินซีอิ๋วนั่งพับเพียบในท่าที่ไม่ค่อยชินนักแขนกอดหมอนเล็กๆพลางจิบชาเบาๆเธอสวมชุดผ้าบางเบาสีหม่นที่ขับผิวให้ดูยิ่งขาวผมสยายเล็กน้อยเพราะเพิ่งปล่อยจากปิ่นปักดวงตาเธอมองเขานิ่งๆแต่อบอุ่นอย่างที่แม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่รู้ตัวแล้วตกลงว่าท่านจะใช้วิธีไหนจับเขาหรือเสียงเธอขัดความเงียบแต่กลับคล้ายเสียงดนตรีจังหวะเบาในห้วงสมาธิข้าไม่จับเขาหลงซือหลานหันมาดวงตาคมกริบสบตาเธอแต่จะจับผู้ที่สั่งให้เขาเคลื่อนไหวแทนอ๋อเหรอซีอิ๋วกำลังจะพูดต่อแต่ชาในมือกลับร้อนผิดปกติจนเธอเผลอสำลักออกมาแค่หม่อมฉันไม่คิดว่าท่านจะลากเสือออกจากถ้ำได้ เขาเดินเข้ามาใกล้ หยิบผ้าเช็ดหน้าผืนบางส่งให้แบบนิ่งๆ เจ้าชอบท้าทายใครอยู่เรื่อย แต่ลืมว่าเวลาตัวเองเขินหน้าแดงเจ้าก็ไม่ได้ซ่ากว่าคนอื่นหรอกนะ เธอรับผ้าไปเช็ดเบาๆ แล้วหันขวับ ใครเขินกันไม่ใช่หม่อมฉันแน่ๆ เขายิ้มเล็กน้อยแต่ไม่ได้เถียงอะไรอีกกลับหันไปเปิดผังรายชื่อขุนนางที่อยู่ใกล้บัณฑิตหลีที่สุดในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานิ้วเรียวยาวของเขาลากผ่านชื่อแล้วหยุดลงตรงชื่อหนึ่ง และคนผู้นี้คือผู้ที่เข้าออกหอสมุดหลวงหลังเวลางานถึง3 ครั้งโดยไม่มีการลงชื่อ เขาหันมาช้าๆ เราจะวางเหยื่อปลอม แล้วดูว่าใครจะกัดมัน ลินซีอิ๋วยกคิ้วขึ้นอย่างทึ่งก่อนจะยิ้มกว้างอย่างคนเจอของเล่นถูกใจ แสดงว่าหม่อมฉันจะได้เล่นบทเหยื่อฉลาดแสนสวย แล้วสินะหลงซือหลานเลิกคิ้วเบาๆ เจ้ายืนยันส่วน ฉลาด หรือ แสนสวย ก่อนล่ะ ทั้งคู่สิ หรือว่าท่านอยากทดสอบ เธอกระพริบตาหนึ่งทีแล้วลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็ว ระวังให้ดีเถอะองค์ชายถ้าท่านเผลอมองหม่อมฉันนานเกินไป หม่อมฉันอาจคิดว่าท่านเริ่มจะชอบหม่อมฉันแล้วก็ได้นะ เขานิ่ง สบตาเธออย่างท้าทายครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเบาๆ แต่ทิ่มเข้าไปถึงกลางอก ข้าจะไม่เถียงหรอก เพราะบางที ความจริง ก็ควรปล่อยให้มันเฉลยเอง ซีอิ๋วหน้าร้อนวูบ รีบหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว แต่ก็ไม่พลาดจะสบถเบาๆ ท่านพูดแบบนี้ต่อไปหม่อมฉันจะสอบตกแล้วนะ บอกไว้ก่อนเลย และในห้องทรงพระอักษรซึ่งเงียบงันมีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่แม้จะเต้นในจังหวะต่างยุคแต่กลับสอดประสานในเกมวัง ราวกับถูกจังหวะตั้งแต่ชาติภพก่อน รุ่งเช้าของวันที่ไม่มีใครคาดคิด หอทรงธรรมที่มักสงบกลับอัดแน่นด้วยแรงกดดันล่องลอยในอากาศเหมือนหมอกควันเบาบางแต่แสบตา เหล่าองค์ชายขุนนางระดับสูงและหัวหน้าองครักษ์ต่างถูกเรียกประชุมกระทันหันโต๊ะไม้ยาวกลางห้องเต็มไปด้วยเอกสารเก่าและใหม่ซ้อนกันเป็นชั้นพัดโบกเบาๆแทบไม่ช่วยอะไร เพราะเหงื่อเย็นที่ผุดขึ้นกลางหลังของขุนนางหลายคนมันไม่เกี่ยวกับอากาศแต่มาจากบางอย่างที่รู้ว่าอาจถูกเปิดโปงหลงซื่อหลานยืนเด่นอยู่กลางห้องสีหน้านิ่งเยือกเย็นแต่ในตาเป็นประกายกล้ากว่าทุกครั้งในฐานะองค์ชายผู้มีสิทธิ์ในราชบัลลังก์ข้าขอเสนอให้เปิดการตรวจสอบเอกสารราชการทุกฉบับที่ออกในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับวัตถุดิบนำเข้ายาและอำนาจทางคลัง เสียงเขาดังกังวานไปทั่วห้องเงียบชั่วขณะก่อนจะเกิดเสียงฮือฮาเหมือนฟืนแห้งถูกจุดไฟเจ้าไม่มีอำนาจทำเช่นนั้นองค์ชายรององค์ชายใหญ่ตบพนักเก้าอี้เสียงดังน้ำเสียงไม่พอใจปนตื่นตระหนกหอทรงธรรมมิใช่โรงซ่อมเอกสารอย่าใช้เวทีหลวงเป็นลานประลอง ลินซีอิ๋วในชุดข้าราชการฝ่ายตรวจพิสูจน์เดินเข้ามาช้าๆเธอไม่พูดมากเพียงถือเอกสารหนึ่งใบยกขึ้นสูงหากพบเอกสารใดมีการใช้หมึกที่ไม่มีขึ้นทะเบียนหรือมีรอยตราปลอมแม้เพียงจุดเดียวผู้ออกเอกสารนั้นจะถือว่าพยายามลอบบั่นทอนราชอำนาจและโครงสร้างการปกครอง เสียงทั่วห้องเงียบว่าบางคนวางพัดบางคนหันมองกันเองเหมือนหมากที่รู้ว่าใครบางคนในห้องโดนรุกองค์ชายสามหลบตาลงเงียบองครักษ์หลวงสะดุ้งเล็กน้อยขณะหยิบเอกสารชุดหนึ่งแต่ในมุมมืดใกล้เสาด้านข้างองค์ชายห้ายังไม่พูดสักคำใบหน้านิ่งดั่งรูปแกะสลักหลงซื่อหลาเหลือบตาไปทางนั้นเพียงครู่เดียวก่อนจะยิ้มบางบางครั้งคนที่ไม่พูดก็อาจเป็นคนเดียวที่กลัวการพูดมากที่สุดเงาใต้โต๊ะสั่นไหวในขณะเดียวกัน ลินซีอิ๋วรับข้อความลับจากเครื่องมือซ่อนในแขนเสื้อแผ่นกระดาษเล็กปรากฏขึ้นในมือเธอทันทีดวงตาเธอเปล่งประกายเมื่ออ่านข้อความที่โผล่ขึ้นมาเพียงบรรทัดเดียวพบหมึกพิเศษชุดสุดท้ายซ่อนไว้ในตำหนักองค์ชายห้าใต้โต๊ะสวดมนต์เธอแซงทำเป็นจดอะไรบางอย่างลงกระดาษก่อนจะหันไปกระซิบกับหลงซือหลานเบาๆกับดักเปิดแล้วนะพร้อมเมื่อไหร่กดปุ่มรุกฆาตได้เลยเขายิ้มเพียงเสี้ยววินาทีแล้วประกาศเสียงดัง ข้าขอใช้สิทธิ์องค์ชายสั่งการให้กองรักษาความปลอดภัยหลวงเข้าตรวจค้นเฉพาะกิจตำหนักที่มีการเชื่อมโยงกับหมึกพิเศษเริ่มจากตำหนักองค์ชายห้าเสียงทั่วห้องเหมือนระเบิดเวลาแตกออกบางคนลุกพรวดบางคนปัดน้ำชาใส่โต๊ะโดยไม่รู้ตัวแต่องค์ชายห้ากลับยังนิ่งนิ่งจนน่าสงสัย และในขณะที่กองตรวจเคลื่อนตัวออกไปในเงาเงียบของหอทรงธรรมเกมรุกกระดานใหญ่ได้เริ่มเปิดฉากเดินหมากแรกแล้วลินซี่อิวแอบหันมามองเขาวางแผนลึกเกินไปแล้วนะองค์ชายท่านนี่มันไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหมเนี่ยหลงซื่อหลานยิ้มมุมปากแต่ไม่ตอบสบตาเธอนิ่งๆแล้วพูดเบาๆข้าไม่เคยอ้างว่าตัวเองธรรมดาหรอกนะ ค่ำคืนอันไร้จันทร์ลมเย็นพัดเฉือนผิวทางเดินหินเบาๆเงาไม้โยกไหวเคลื่อนไปตามแสงตะเกียงที่ถูกจุดไว้เป็นช่วงๆ ใต้ผ้าคลุมสีเทาหลงซือหลานปรากฏตัวอย่างเงียบงันใบหน้าแฝงอยู่ใต้หมวกยามส่วนลินซีอิ๋วก็อยู่ในชุดสาวใช้ที่เธอบ่นว่าไม่เข้ากับ character ผู้เชี่ยวชาญด้าน AI สืบสวนเลยแม้แต่น้อย ห้องตำราโบราณอยู่ชั้นล่างสุดต้องใช้กุญแจ3ดอกจากทหารเวรต่างตำแหน่งและเจ้านี่เขายื่นห่อผ้าขนาดเล็กให้ใบอนุญาตปลอมชั้นสูงใช้ได้ครั้งเดียวก่อนจะละลายเหมือนน้ำแข็งในแสงตะวัน เหมือนความสัมพันธ์ของตัวเองกับรุ่นพี่ตอนมัธยมเลยแค่หายใจแรงกว่าปกติมันก็พังแล้วเธอกระซิบเบาๆพร้อมทำหน้าขำกลิ้งแห้งๆโฟกัสที่คดีอย่าให้ข้าต้องมัดเจ้าติดเสาด้วยความเป็นห่วงความปลอดภัยเขาหันมาหรี่ตามองแต่ปลายเสียงแฝงรอยยิ้มท่านรู้ไหมเธอเอียงหน้ามากระซิบใกล้จนปลายจมูกเกือบแตะไหล่เขาเวลาที่หม่อมฉันทำแอบภารกิจลับกับท่านทีไรหัวใจมันเต้นแปลกๆทุกทีเลยเขาหยุดไปชั่วครู่ก่อนหันหน้ากลับมาช้าๆเจ้าหมายถึงตื่นเต้นเพราะภารกิจใช่ไหม เธอยักไหล่เบาๆก็ประมาณนั้นแหละมั้งแก้มเธอแดงเล็กน้อย ภายในห้องใต้ดินของหอคัมภีร์เต็มไปด้วยกลิ่นกระดาษเก่าแก่ที่แทบจะกรอบเพียงแค่ลมหายใจพัดผ่านและผิวสัมผัสของไม้สลักที่ผ่านเวลามานับศตวรรษทั้งสองคนไปเรื่อยๆจนพบกล่องไม้ลวดลายเมฆมังกรเมื่อเปิดออกบันทึกโบราณและแผ่นไม้บางๆก็เผยให้เห็นนี่คือตำราหมึกเทพาใช้เฉพาะในพิธีลับของสำนักอาคมหรือการส่งคำสั่งที่มิอาจเปิดเผยต่อผู้ใดเสียงหลงซือหลานนิ่งสนิทแต่แววตาแหลมคมราวมีดแกะสลักนี่แหละเบาะแสชัดๆลินซีอิ๋วแทบกลั้นยิ้มเธอหยิบแผ่นไม้ขึ้นมาหมุนดูแล้วก้มลงจดรหัสสลับที่จารึกไว้มือเธอขยับเร็วสายตาเป็นประกายแบบเธอคือหญิงสาวที่อินกับการสืบคดีมากกว่าทำคุกกี้วันคริสต์มาสแปลว่าหมึกพิเศษชุดสุดท้ายถูกนำออกไปโดยองค์ชายผู้มีตราจันดับจันดับหลงซือหลานพึมพำตราสัญลักษณ์ขององค์ชายห้าในพิธีรับตำแหน่งเมื่อ5 ปีก่อนเธอเงยหน้าขึ้นมองเขานิ่งๆองค์ชายรู้ไหมเวลาที่หม่อมฉันสืบอะไรกับท่านก็มักลืมว่าเราอยู่ในคดีที่เสี่ยงตายเพราะมันเหมือนมีคนคอยดูแลอยู่เบื้องหลังอยู่เสมอเขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเอื้อมมือมาแตะเบาๆที่ไหล่ของเธอ และเจ้ารู้ไหม เวลาข้ามองเจ้าทำงานข้าก็ลืมว่ากำลังอยู่ในวังที่ต้องวางกลให้ทุกคำพูดเพราะข้าเอาแต่ยิ้มกับท่าทางเจ้าขณะสืบ เขาหันหน้ากลับช้าๆ ซึ่งนั่นมันอันตรายมากกว่านะ ลินซีอิ๋วหน้าแดงระเรื่อแต่พยายามกลั้นไว้เธอยิ้มขำๆหลงซือหลานยิ้มบางๆ พร้อมพึมพำเบาๆขณะเก็บตำรากลับเข้ากล่อง คืนนี้ แม้ไร้จันทร์แต่ข้ากลับเห็นแสงชัดกว่าทุกคืนที่ผ่านมา ในความมืดที่แฝงเสียงหัวใจและกลิ่นความลับ เคมีบางอย่างในอากาศนั้น เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องมีใครเอ่ยคำว่ารัก เสียงฝีเท้าแผ่วเบาแทรกผ่านเงาไม้และหมอกบางราวกับวิญญาณที่ล่องลอยยามราตรีหลงซือหลานเดินนำหลินซีอิ๋วลัดเลาะแนวกำแพงเก่ารกร้างไปยังด้านหลังของหอคัมภีร์ สถานที่ซึ่งคนทั้งวังเรียกขานด้วยความหวาดกลัวว่าเป็นหอคอยปิดตาย สถานที่ต้องห้ามซึ่งไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไป เพราะบางอย่างเคยถูกผนึกไว้ที่นั่น เคยมีคนเล่าว่า ข้างในมีความลับที่สามารถโค่นล้มราชบัลลังก์ได้หลงซือหลานเอ่ยเบาๆขณะมองประตูไม้ขึ้นราเขียวเสียงเขาราวกระซิบ แต่ฝังแน่นในใจหลินซีอิ๋วแล้วท่านจะยังเข้าไปอยู่หรือ เธอถามเขาหันมามองเธอชั่วครู่ก่อนตอบ ถ้าข้ากลัวข้าคงตายไปตั้งแต่วันที่มารดาของข้าจากไปแล้ว เมื่อมือของเขาวางลงบนบานพับประตู ลมทั้งป่ารอบด้านก็เหมือนหยุดนิ่งเสียงแตกของกลอนเหล็กที่ผุกร่อนมามากกว่า 20 ปีค่อยๆดังขึ้น และประตูไม้ที่ไม่เคยขยับก็เปิดออกโดยไม่มีแรงผลักจากภายนอกเลยแม้แต่น้อย แสงสว่างจางๆเริ่มแทรกออกมาจากฝ่ามือของหลงซือหลานโดยไม่รู้ตัว แสงสีทองอมเงินอบอุ่นคล้ายแสงจันทร์ที่ซ่อนอยู่ใต้เมฆ แอด ฝุ่นนี่มันแป้งมังกรยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือเปล่าเนี่ย ลินซีอิ๋วจามแล้วบ่นตามสไตล์ก่อนจะหยิบตะเกียงผีขึ้นมาตรวจรอบมุมห้อง ห้องเก่าเต็มไปด้วยชั้นตำราผุพังโต๊ะหินโบราณและเศษผ้าสีแดงซีดที่พาดอยู่บนนั้นเหนือโต๊ะมีแผ่นหินหนึ่งวางอยู่กลางฝุ่นหนาและบนแผ่นนั้น ตัวอักษรเทพาที่ไม่มีมนุษย์ผู้ใดอ่านออกนอกจากผู้สืบสายเลือดจากเทพเท่านั้น หลงซือหลานยื่นมือไปแตะทันใดนั้นแผ่นหินสั่นเบาๆก่อนจะเปล่งแสงออกเป็นวงแสงรอบตัวเขาตาของเขาเรืองรองราวกับถูกจุดด้วยแสงดวงดาวอักษรที่เลือนหายเริ่มชัดเจนขึ้นทีละบรรทัดทีละคำ มารดาเจ้าคือผู้ที่สวรรค์ไม่อาจลงทัณฑ์ได้ลินซีอิ๋วตัวแข็งทื่อเธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแม้แต่ในห้องทดลองยุคศตวรรษที่ 23 ก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ท่านทำได้ยังไงเธอพึมพำราวกับคำสลักมันรอให้ท่านมาอ่านเพียงคนเดียวข้าก็ไม่รู้แต่ข้ารู้สึกเหมือนมันเป็นของข้าเสียงเขาเบาเหมือนลมหายใจแต่ขลังราวกับคำพยากรณ์ของฟ้าลินซีอิ๋วหยิบผ้าออกจากกระเป๋าเช็ดพื้นหินเบาๆก่อนเผยให้เห็นกล่องไม้ลายวายุบรรพกาลที่ฝังอยู่ใต้หินเธอเปิดมันในนั้นคือจี้หยกทรงกลมสีฟ้าเรืองแสงอ่อนๆลวดลายเหมือนเส้นทางดาวจักรวาลเมื่อมันสัมผัสฝ่ามือหลงซือหลานแสงรอบห้องก็ค่อยๆกระเพื่อมจี้หยกนี้มีพลังเทพเธอพูดเบาๆมารดาข้าเคยสวมมันไว้นางหายไปในคืนที่ข้าเกิดดวงตาเขาสั่นไหวเป็นครั้งแรกไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เพราะภาพความทรงจำลางเลือนกำลังกลับมา บางที เธอจับมือเขาไว้แน่น มารดาท่านอาจไม่ได้จากไป แต่กำลังปกป้องท่านอยู่ในที่ที่เราไม่อาจเห็น แสงจากจี้หยกสะท้อนเงาสองเงาที่เกี่ยวพันกันในแสงสีฟ้าอ่อนนั้น ไม่ใช่แค่องค์ชายที่เจิดจรัส แต่เธอก็อยู่ข้างเขาอย่างสง่างามไม่แพ้กัน ในหอคอยที่เงียบงัน เสียงลมหายใจสองคนผสานกับพลังลี้ลับที่เริ่มตื่นขึ้น และคำว่า ชะตา ก็เพิ่งเริ่มเขียนบรรทัดแรก ด้วยแสงที่ไม่มีวันดับ ค่ำคืนนั้นฟ้าไร้ดาว แต่กลับอบอวลด้วยพลังเร้นลับหมอกสีเงินบางเบาลอยคลอเหนือพระราชวังท่ามกลางความเงียบจนได้ยินเสียงใจเต้นของผู้ที่กำลังหลับไหล หลงซือหลานนอนแน่นิ่งในตำหนักดวงตาปิดสนิท แต่จิตกลับล่องลอยเข้าสู่ห้วงแห่งแสงและเงา ในฝันนั้นทุ่งดอกเหมยกว้างใหญ่ไร้ที่สิ้นสุดกลีบดอกสีชมพูอ่อนปลิวราวละอองแสงและตรงกลางทุ่ง หญิงสาวผู้หนึ่งยืนอยู่ผมดำยาวไหลสยายดวงหน้าอ่อนโยน แต่แฝงด้วยพลังที่ยากจะพรรณนารอบตัวเธอมีอัครเรืองแสงลอยวนเหมือนกลอนฟ้าจากสวรรค์ เจ้าคือ เสียงของหลงซือหลานพร่าเลือนราวกับกลัวว่าหากพูดดังเกินไปภาพนี้จะสลายข้าคือผู้ที่เจ้ารู้จักจากเลือดของเจ้าเอง ดวงตานั้นเขาเคยเห็นในเงากระจกทุกค่ำคืน มารดา ใช่ เสียงของเธอเหมือนสายลมกระซิบผ่านสวรรค์ ข้าคือเทพีแห่งปัญญา ผู้ลบล้างกฎสวรรค์เพื่อให้เจ้ามีลมหายใจ เธอเอื้อมมือมาแตะแก้มเขา และทันใดนั้นภูเขาทั้งหุบเขาก็สั่นสะเทือนแผ่วเบา รอบตัวหลงซือหลานแสงสีทองเริ่มสว่างขึ้นอัครเรืองแสงปรากฏบนพื้นดินฟ้าสีครามในฝันเริ่มเปิดเผยดวงดารา และที่กลางอกของเขา เครื่องหมายเรืองแสงรูปตาแห่งปัญญาก็ปรากฏขึ้น แม่ขอโทษที่ต้องทิ้งเจ้าไว้คนเดียว แต่พรของแม่ยังอยู่กับเจ้า และอยู่กับนางคนนั้นด้วยเช่นกัน หลินซีอิ๋ว ใช่นางเป็นผู้เชื่อมเจ้ากับความจริง และกับหัวใจของเจ้าเอง แต่จงจำไว้ เจ้าไม่ได้เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา เจ้าคือบุตรของทั้งสวรรค์และโลกเบื้องล่าง ทันใดนั้นแสงสว่างก็เปล่งออกจากร่างเขาราวกับดวงจันทร์ระเบิดภายในอกเสียงสะท้อนดังกึกก้องในมิติของฝัน ก่อนภาพจะเลือนหายไปเหลือเพียงเสียงสุดท้ายของมารดา จงระวังผู้ที่อยู่ใกล้ที่สุด เพราะเขาอาจเป็นศัตรูที่ลึกที่สุด หลงซือหลานสะดุ้งตื่นขึ้นจี้หยกทรงกลมในมือเปล่งแสงฟ้าเรืองรองจนห้องทั้งห้องสั่นไหวพลังลี้ลับไหลลวนรอบร่าง เส้นผมเขาขยับเล็กน้อยตามแรงอากาศแม้ไม่มีลม สัญลักษณ์กลางอกยังคงเรืองแสง และในกระจกเขาเห็นเงาของมารดายืนอยู่เบื้องหลัง ยิ้มให้ก่อนจะจางหายไปในแสง อีกฟากหนึ่งของวังหลินซีอิ๋วลืมตาตื่นขึ้น พร้อมเสียงหัวใจเต้นแรงเธอแตะมือบนหน้าอกตัวเองเบาๆก่อนพึมพำข้าเห็นเขา เห็นแสงนั้น มันเรียกข้าเหมือนข้าเป็นส่วนหนึ่งของมัน ในความเงียบของค่ำคืนมีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้ว สายเลือดเทพได้ตื่นขึ้นและคำว่า โชคชะตากำลังเร่งหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆ รุ่งเช้าหลังคืนแห่งความฝันแสงอาทิตย์แรกแย้มลอดผ่านบานหน้าต่างกระทบเข้าที่ใบหน้าคมของหลงซือหลานดวงตาเขาเปล่งประกายไม่เหมือนเคย เป็นประกายของผู้ที่รู้แล้วว่า ตนคืออะไร และต้องทำอะไร พลังบางอย่างภายในเริ่มเต้นเบาๆใต้ผิวหนังเหมือนหมึกแห่งสวรรค์ไหลลวนในเส้นเลือดแทนโลหิต ได้เวลาเดินหมากแล้ว แต่ข้าจะวางทั้งกระดานไม่ใช่แค่หมากตัวเดียว เขาพึมพำก่อนหมุนแหวนหยกที่นิ้ว แหวนที่มารดาทิ้งไว้ให้เขาณหอประชุมลับของฝ่ายกลางขุนนางชั้นสูง และองค์ชายทั้งหลายประชุมกันอย่างตึงเครียดเสียงพูดคุยเต็มไปด้วยการวางแผนและความไม่ไว้ใจระหว่างฝ่าย แต่บรรยากาศพลันเปลี่ยนทันทีที่เสียงขององค์ชายรองดังขึ้น ท่านหมายถึงข้าหลงซื่อหลานเดินแทรกขึ้นหน้าห้องอย่างสง่างามรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าแต่ดวงตาคมกริบจนแม้แต่ดาบก็ไม่กล้าเผยคมองค์ชายห้าแค่นหัวเราะเจ้าอย่าคิดว่าเพียงเพราะมีคำพูดไม่กี่คำจะป้ายสีได้ งั้นถ้าเป็นหลักฐานล่ะลินซีอิ๋วในชุดขุนนางหญิงเดินเข้ามาพร้อมเอกสารปึกหนึ่งในมือหมึกพิเศษจากตำหนักองค์ชายห้าลายมือปลอมบนองค์การหลวงและยันป้องกันที่ข้าเองตรวจพบด้วยเทคโนโลยีแสงอุณหภูมิขุนนางทั้งห้องเงียบราวต้องมนต์หลงซือหลานยื่นแผ่นกระดานไม้เล็กๆพร้อมอักขระเรืองแสงนี่คือหมากที่ข้าวางไว้ในคืนที่เจ้าไม่ทันรู้ตัวคำสั่งปลอมที่ข้าแก้ข้อความไว้เพื่อดูว่าใครจะเป็นคนเผยแพร่ให้เร็วที่สุด และท่านก็ทำลินซีอิวเสริมพร้อมรอยยิ้มอย่างผู้ชนะเร็วเสียจนไม่มีใครนอกจากคนในตำหนักเท่านั้นที่รู้คำนั้นคำว่าปกครองอย่างยุติธรรมถูกแก้เป็นปกครองอย่างเด็ดขาดลายมือเดียวกับในจดหมายเจ้าส่งไปยังแม่ทัพชายแดนตงหลิน องค์ชายห้าตวัดสายตากร้าวแต่หลงซือหลานเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดช้าๆเจ้าจะเล่นหมากก็จงเรียนรู้ให้มากกว่าวางตัวเปิดเพราะในเกมที่ข้าวางไว้แม้แต่กระดานเจ้ายังไม่มีสิทธิ์เลือกใช้ได้เลยขุนนางเฒ่ารู้งานพยักหน้าเบาๆข้าจำได้แล้วว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ไม่ใช่แค่ฉลาดแต่สายเลือดมารดาในตัวเขาอาจทำให้ราชวงศ์เปลี่ยนแนวทางได้ เสียงฮือฮาดังขึ้นแต่ยังไม่มีใครกล้าลุกเพราะไม่มีใครรู้ว่ากับดักต่อไปของหลงซือหลานจะลงตรงหน้าใครและในเงานั้นเองหลินซีอิ๋วก็กระซิบอย่างภาคภูมิหม่อมฉันวางจังหวะส่วนท่านคือมือขยับเจ้าคือหมากที่ไม่มีใครเล่นได้เว้นแต่มือของตัวหมากเองเขาเหลือบมองเธอแวบหนึ่งแววตาวูบไหวเป็นวินาทีก่อนยิ้มแผ่วๆแล้วตอบและเจ้าคือเสียงกระซิบที่สวรรค์ส่งมาเพื่อไม่ให้ข้าเล่นเกมนี้เพียงลำพังอีกต่อไป เกมลวงเริ่มแล้วและหมากทุกตัวกำลังถูกผลักไปตามมือของคนที่รู้แม้แต่ผู้ที่คิดว่าตนเป็นเจ้ากระดานก็อาจเป็นเพียงหมากในเกมของคนอื่นและสิ่งที่รออยู่หลังฉากนี้ไม่ใช่แค่บัลลังก์แต่คือความลับของฟ้าที่จะเปิดเพียงผู้ที่กล้าท้าดวงชะตาเท่านั้นพายุหิมะตกกลางฤดูใบไม้ผลิไม่มีใครในวังพูดถึงมันตรงๆแต่ทุกคนล้วนรู้นี่ไม่ใช่ธรรมชาติเสียงลมหวีดหวิวปะทะแนวกำแพงต้นไม้โบราณโยกไหวราวกับสิ่งมีชีวิตกำลังครางในเงามืด หลงซือหลานก้าวนำหลินซีอิ๋วตามทางเดินหินเยือกเย็นสู่ตำหนักบรรณาธิการเก่าที่ถูกปิดตายมามากกว่า10 ปี หม่อมฉันคิดว่าหิมะวันนี้มันไม่ได้มาตามฤดูกาลหลินซีอิ๋วพูดพลางกอดอกตัวเองแน่นจมูกแดงจากลมหนาวเหมือนมีใครจงใจปิดบังอะไรบางอย่างด้วยความเย็นนี้ พลังบางอย่างถูกปลุกขึ้น หลงซือหลานพึมพำดวงตาเขาสะท้อนแสงหิมะราวกับสว่างจากภายในเองเมื่อเปิดประตูไม้เก่ากลิ่นอับของเวลาพุ่งใส่ห้องที่ว่ากันว่าเคยใช้เก็บคำสั่งลับของฮ่องเต้ยุคก่อนเงียบงันอย่างน่าขนลุก ตู้ไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางห้องถูกล่ามโซ่ด้วยยันเวทสีทองซีซียันนั้นยังอุ่นร้อนอยู่เล็กน้อย ราวกับเพิ่งถูกสัมผัสมาไม่นานหลินซีอิ๋วหยิบยันปรับพลังจากโลกอนาคตปล่อยเป็นแสงเลเซอร์บางเบาแสงกระทบตัวอักษรลับซ่อนในกล่องก่อนโซ่จะหลุดลงติ๋ง ภายในคือม้วนบันทึกเก่าเอกสารกระจัดกระจายและจดหมายที่เขียนด้วยหมึกเรืองแสงที่ไม่ควรมีอยู่ในยุคนี้ นี่คือลายมือพระมารดาข้าหลงซือหลานพูดเสียงเบาแต่มั่นคง พวกเขาก้มลงอ่านข้อความที่ซีดจางไปบ้างแล้ว หากเจ้าพบจดหมายฉบับนี้จงรู้ไว้ว่าเจ้าคือผู้สืบสายเลือดแห่งปัญญาอย่ายอมให้มันแฝงตนเข้าสู่บัลลังก์แม้สวรรค์จะไม่ห้ามมัน แต่ข้าหวังว่าเจ้าจะหาทางหยุดมันได้ คำว่า มัน ถูกเขียนด้วยหมึกพิเศษเมื่อเจออุณหภูมิเย็นจัดจะเปล่งแสงสีเงิน และนั่นคือสิ่งที่พายุหิมะกำลังทำ เปิดเผยคำที่ไม่ควรถูกเห็น นี่ไม่ใช่แค่แผนยึดอำนาจ ลินซีอิ๋วพูดเสียงเคร่ง แต่มันคือแผนที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ แฝงตัวในวังตั้งแต่รุ่นก่อน เธอเอามือแตะกระดาษรู้สึกถึงแรงสะท้อนบางอย่างจู่ๆเสียงกึกกึกก็ดังขึ้นจากด้านนอกหลงซือหลานตรงไปยังหน้าต่าง รอยเท้า เขาพึมพำ บนหิมะขาวมีรอยเท้าชัดเจนเดินวนอยู่ที่ระเบียง แต่ไม่มีเงาไม่มีเสียงและไม่มีผู้ใดอยู่ตรงนั้นหลินซีอิ๋วถอยหลังช้าๆ ท่านบอกว่าไม่มีใครเข้าออกได้นอกจากเราสองคนใช่ไหม ใช่ หลงซือหลานดึงจี้หยกที่ห้อยคอจี้เริ่มเรืองแสงว่าเบาๆ เหมือนกับว่าการเปิดความลับนี้ได้เรียกใครบางคนให้ตื่นขึ้นแล้วจริงๆ และในความเงียบสุดท้ายของคืนนั้นเสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วเบาเหมือนกระซิบจากผนัง เด็กแห่งปัญญา เจ้าตื่นแล้วใช่หรือไม่ หลินซีอิ๋วหันขวับดวงตาสั่นระริกหลงซือหลานยืนแนบนิ่งดวงตาสีดำของเขาเริ่มแปรเป็นประกายฟ้าเรืองรองราวพายุที่คลั่งอยู่ภายใน เจ้าจำเสียงนั้นได้ไหม หลินซีอิ๋วถามเสียงแผ่ว ใช่มันคือเสียงจากในฝันของข้า ตั้งแต่ข้ายังเป็นเด็ก ในห้องบันทึกลับกลางพายุหิมะนี้ความทรงจำที่ถูกลบความจริงที่ถูกซ่อนและเงาที่ไม่มีเจ้าของ เริ่มปะติดปะต่อเข้าหากันทีละเสี้ยว และในทุกข้อความที่ค้นพบมันคือหมากของใครบางคน ที่วางไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนแล้วเกมไม่ใช่เพิ่งเริ่ม แต่มันดำเนินมานานก่อนที่พวกเขาจะลืมตาดูโลกเสียอีก โปรดกดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดตอนต่อไป